สวัสดีค่ะวันนี้ครัวสายลมนะคะกำลังจะพามาดูกรรมวิธี ถนอมเห็ดฟางนะคะ เนื่องจากว่าพอดีว่าช่วงนี้นะคะมีเห็ดฟางออกใหม่ๆนะคะสวยงามมากนะคะแต่เนี่ยซื้อมาแล้วก็จะแบ่งทำกับข้าวได้นานๆนะคะอยู่ได้นานๆมีวิธีการถนอมเห็ดฟางยังไงที่อยู่ได้นานเป็นเดือนๆนะคะเรามาดูกัน เราทำความสะอาดเห็ดฟางนะคะแล้วก็มาปาดนะคะให้พอดีกับที่เราชอบทำขนาดกับข้าวนะคะเสร็จแล้วเราก็ไปตั้งน้ำนะคะตั้งน้ำเดือด ให้มันเดือดๆก่อนแล้วก็ค่อยนำเห็ดฟางเจ้าเห็ดฟางพวกนี้นะคะ ลงไปต้มนะคะ อันนี้เรานำเจ้าเห็ดฟางนะคะ ลงต้มในน้ำเดือดที่เราต้มทิ้งเอาไว้แล้วนะคะ ก็ รอสักครู่นะคะดูต้มให้มันสุกไปเลยนะคะประมาณสัก10นาทีก็น่าจะใช้ได้นะคะ วันนี้สายลมก็จะพามาดูว่า หลังจากที่เราต้มเห็ดฟางนะคะก็ทิ้งเวลาไว้สัก10นาทีแล้วเรามาดูกันว่า เห็ดฟางที่เราต้ม ให้มันพอดีพอดีอย่าให้มันเปื่อยเกินนะคะ เราก็ต้มเดือดได้ที่แล้วนะคะก็หมั่นคนด้วยนะคะหมั่นคนมันจะได้ความร้อนให้มันเสมอเสมอกันนะคะ คนก็เราก็ลองพิจารณาดูนะใกล้จะได้ที่แล้ว เดี๋ยวรอสักพักอีกนิดนึงนะคะอีกสักนิดนึงอีกสัก5นาทีก็น่าจะใช้ได้แล้วเสร็จแล้วก็จะเอาไปสะเด็ดน้ำร้อนออกนะคะแล้วก็พักไว้ให้มันเย็นแล้วก็ มาดูต่อที่กรรมวิธีในการ บรรจุ นะคะ ที่เรานำเห็ดฟางออกจากเตาแล้วนะคะออกจากน้ำร้อนแล้วก็เอาไปสะเด็ดน้ำนะคะใส่ตะแกรงสะเด็ดน้ำรอบรรจุนะคะเห็ดสีสวยมากเลยนะคะสะอาดสะอ้านเราทำความสะอาดอย่างดีแล้วนะคะก็วิธีการอย่างนี้จะสามารถเก็บเห็ดได้ยาวนานนะคะเป็นเดือนๆเลยเวลาเราอยากทำกับข้าวจะว่าจะเป็นผัดเป็นแกงเป็นต้มนะคะสามารถนำมาใช้ได้ตอนนี้ก็เดี๋ยวรอให้ไอพวกนี้นะคะไอพวกนี้ให้มัน หายระอุนะคะให้มันเย็นก่อนแล้วเราค่อยมาบรรจุถุงในขั้นตอนต่อไปนะคะ ตอนนี้เห็ดเราที่พักเอาไว้นะคะ ของสายลมก็ใช้ได้แล้วนะคะความร้อนไอร้อนหายหมดแล้ว นะคะความร้อนหมดแล้วนะคะ น่ารับประทานนะคะตอนนี้มาถึงขั้นตอนของการเก็บรักษาทำยังไงจะอยู่ได้เป็นเดือนๆนะคะเราก็นำบรรจุนะคะนำบรรจุแล้วแต่สะดวกจะใส่ทัพเปอร์แวร์อย่างนี้ก็ได้นะคะแล้วก็ปิดกล่องให้มิดชิดนะคะอย่างนี้นะคะ หรือเราจะบรรจุใส่ถุงพลาสติกใสนะคะเสร็จแล้วก็นำมาใส่ในกล่องทัพเปอร์แวร์แต่ละอันแต่ละอันนะคะเวลาทำกินแล้วก็แค่เอามาละลาย นะคะแช่น้ำสักแป๊บหนึ่งก็สามารถทำกับข้าวได้แล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มบรรจุนะคะตอนนี้สายลมขออนุญาตใช้เป็นถุงพลาสติกแทนด้วยกันนะคะมันก็จะได้เก็บอยู่ในบรรจุภัณฑ์เดียวกันเลยนะคะ จากนั้นก็เอาไปแช่ช่องฟิตในตู้เย็น ให้เป็นน้ำแข็ง พอเราจะกินนะคะ เราก็ เอาแต่ละถุงนะคะ ที่เราต้องกินในแต่ละปริมาณ เอามาแช่น้ำเพื่อให้มันละลายนะคะ แช่ทั้งถุงเลยนะคะ ให้มันละลาย และเราก็ นำมาประกอบอาหาร ไม่ว่าจะเป็นต้มนะคะ เอามาแกงหรือทำน้ำพริก